เดยบามาโมโค้มาโมโค้เน่ะโอ้กนดอกก่พี่เบียร์ช่ว่าชเ่ะ้กิโลเ่ชี้ยบาลนโอ้่ปปปปปที่่นเยมุคุรอะไรดอกกายเนาะดอกกาดอกกายแล้วน่ผัดนู่น่ยพี่เบียร์ช่ว่าชเ่ะป่ปปปปปี่ย่เมาโมค้มาโมค

บล onder, variance, iest, ูนอมอกสนอบ้าบกคุ้มซะนอเวนอเนาะังกลา